คาราบาวช่วยพลิกชีวิตคนไทยจนเป็นเศรษฐีทองล้านพลิกชีวิตไปแล้ว สิบหก คน แจกหนักแจกจริงไม่อย่างต่อเนื่องพรุ่งนี้แล้วเราจะจับทองล้านครั้งที่ สิบเจ็ด พุธที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้อย่าช้าคุณอาจเป็นเศรษฐีทองล้านคนต่อไป
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสี่
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสี่ พรุ่งนี้แล้วนะคะที่คาราบาวเนี่ยจะจับแจกทองล้านครั้งที่สิบเจ็ดคุณกลมคะมีอะไรอยากจะบอกคุณผู้ชมหน่อยไหมคะ
ไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณก็มีสิทธิ์ได้ครับแค่เขียนบีบส่งพรุ่งนี้ใครจะเป็นเศรษฐีทองล้านคนที่สิบเจ็ดนั่งหน้าจอลุ้นกันเลยครับ
ใช่แล้วล่ะครับคาราบาวเขาแจกมอไซค์ไปแล้วกว่า
หนึ่งพันคัน
หนึ่งพันคัน สร้างอาชีพไปแล้วกว่าหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งพัน
พัน
พัน
คน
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 และยังแจกต่อเนื่องยันสิ้นปี
สิ้นปี คาราบาวแดงราคาสิบบาทเท่าเดิมอย่าลืมนะคะดื่มคาราบาวแดงหรือว่าคาราบาวคันโซคุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่า
<laughs> แล้ววันนี้ใครจะได้มอไซค์สุดเท่ลาย limited edition คันที่ หนึ่งพันสิบสองจากคาราบาวไปเราไปลุ้นกันเลย
หนึ่งพันสิบสอง
กำลังใจดีๆที่เรามอบให้คนไทยทั้งประเทศและคุณกรมเตรียมหาผู้โชคดีแล้วครับ
อ้าว
เอา จะได้ไหมจะได้ไหม
ได้ยัง
จะมาจากจังหวัดไหนภาคไหน
โอ้
แล้วยังไง
ฝาอะไรโอ
ได้ผู้โช้คดีแล้วครับ ผู้โชคดีก็คือคุณชัยยาเลิกชัยจากจังหวัดบุรีรัมย์
กติกาลุ้นล้านและมอไซค์สามร้อยคันง่ายๆแค่เขียนบีบส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคาราบาวคันโซส่งที่กล่องรับฝาชิงโชคและร้านค้าที่ร่วมรายการแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด